ยินดีต้อนรับทีมงานชิมไปไม่บ่นทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการชิมไปไม่บ่นนะครับนี่คือรายการที่พาคุณเที่ยวแล้วก็ชิมไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่กินได้เออของกินได้มันต้องเป็นอาหารนะเนาะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งสถานที่ครับที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมได้มาท่องเที่ยวหรือว่าได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของมะพร้าวแน่นอนอยู่ท่ามกลางกองมะพร้าวใหญ่โตมโหฬารเลย คือเกาะสมุยของเราถ้าเกิดว่านึกถึงสมุยเนี่ยฮะในในความรู้สึกของนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าเป็นเกาะที่มีมะพร้าวเยอะที่สุดเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยมะพร้าวหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่า Coconut Island หรือว่าเกาะมะพร้าวก็ว่าได้นี่คือต้นตำรับของสมุยของเราซึ่งหลายๆพื้นที่ในสมุยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าทอนสะเกตหัวถนนหรือว่าฝั่งหน้าเมืองฝั่งเฉวงก็ยังมีรูปแบบนี้อยู่ก็คือเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ที่ทำแบบนี้กันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ ลานมะพร้าวหรือว่าเขาเรียกอะไรล่ะโรงมะพร้าวบ้านป้านีนะครับอยู่หลังวัดสะเกตนี่เองวันนี้ทำไมถึงพาคุณผู้ชมมาดูมะพร้าวเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยมันสามารถนำไปทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะของหวานของคาวมะพร้าวมีส่วนประกอบทั้งนั้นวันนี้ครับเราอยากจะพาคุณผู้ชมให้มารู้จักมะพร้าวมากขึ้นว่ามะพร้าวเนี่ยราคาเป็นยังไงเขาไปเก็บมาจากตรงไหนมันถึงเยอะแยะมากมายขนาดนี้เดี๋ยวเราไปหาผู้รู้ของที่นี่ดีกว่าไปหาเจ้าของบ้านกันครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมนั่งกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วครับตัวใหญ่ๆนั่งอยู่บนกองมะพร้าวนี่คือที่เรานั่งอยู่ในกองมะพร้าวนะพี่โต๊ะใช่ไหม
กองที่ไหนนี่กาบมะพร้าว
กาบมะพร้าวสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ครับผมก็ผมชื่อเล่นชื่อโต๊ะแล้วกันนะครับผมก็ทำอยู่ที่นี่แหละครับทำเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะชอบไปกินของใต้โต๊ะ
ครับ แม่ ทำไมแม่ไม่ตั้งชื่อเป็นเก้าอี้อะพี่ <laughs> เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็ยังกิน
นั่งกินบนโต๊ะ
นั่งกินบนโต๊ะแทน
นั่งกินบนโต๊ะอ่ะโอเคที่มาของคำว่าโต๊ะจบ
ครับ อ่าใช่จบ
เรามาคุยถึงเรื่องมะพร้าวดีกว่าวันนี้ก็เหมือนที่บอกไปคุณผู้ชมฮะผมมาพาคุณผู้ชมมามาถึงเขาเรียกแบบนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
ได้เลย ครับครับ โรงมะพร้าวหรือเปล่า
โรงมะพร้าวนะ
ใช่ใช่
ในสมุยของเรามีเยอะไหม
ก็จริงๆก็น่าจะประมาณสัก สิบยี่สิบเจ้าทั้ง
สิบยี่สิบเจ้า
ทั่วก็
ก็คือพูดง่ายๆคำว่าโรงมะพร้าวก็คือเป็นสถานที่รับซื้อมะพร้าวจากชาวบ้านทั่วเกาะชาวสวนทั่วเกาะ
ชาวสุ ถูก ถูกต้องถูกต้อง
ก็มารวมกันที่นี่
ใช่ถูกต้องแล้ว
แล้วแต่ละแต่ละโรงเนี่ยส่งไปในที่ที่เดียวกันไหม
ไม่ไม่ที่เดียวกันแล้วแต่แล้วแต่ใครจะไปส่งไปที่โรงงานหรือว่า
ไม่ที่เดียวกัน
แถวแถวราชบุรีอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ต่างคนต่างมีขาประจำกันอยู่ครับผม
ครับ ก็ก็คือมีส่วนของเราเอง
ใช่ใช่ใช่
เราทำตลาดของเรากันเอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างของพี่โต๊ะเนี่ยหลักๆของพี่โต๊ะเนี่ยโรงมะพร้าวที่นี่ทำอะไรบ้างส่งไปข้างนอกหรือว่าเราทำน้ำมันมะพร้าวหรือเราทำอะไรของที่นี่
จริงจริงๆของผมเนี่ยผม อ่า จะทำให้มีประโยชน์ทุกชิ้นส่วนของมะพร้าวเกือบทุกชิ้นส่วน
ครับ เกือบทุกส่วนของมะพร้าวอ่า
ใช่ อ่าตัวลูก
อย่างเช่น
ตัวลูกมะพร้าวที่ที่เป็นลูกโต
ครับ
ๆ หรือเกรดเอ เกรดบีนี่แหละ
เดี๋ยวเราเราคัดกันยังไงเอาสมมติอ่ะอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมนั่งอยู่ในกองมะพร้าวใช่ไหมอันนั้นก็คือคละกันไปหมดเลยเพิ่งมาถึงเราลงตรงนั้นก่อน
อะฮะใช่ ใช่ๆๆ ใช่ ถูกต้อง
ลงเสร็จแล้วไปแยกไซส์เหรอ
พอมีคนปอก
ยังไงฮะ
มีคนปอกใช่ไหม
อ๋อต้องปอกก่อน
อา ปอกก่อน
ปอกแล้วเรามาดูขนาดข้างในมัน
อ่า คนปอกเนี่ยเขาจะคัดไซซ์ไว้เรา ให้เราเลย
อ๋อเขาจะเลือกให้เราเลยมันมีกี่ไซส์พี่
ใช่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ห้า
แตกต่างกันยังไงใหญ่สุด
ใหญ่สุดก็ หนึ่ง
หนึ่งนี่คือต้องขนาดไหนถึงถึงจะเรียกว่า
ขนาดขนาด ขนาดนี้เลยพี่
นั่นลูกข้างในมันนะพี่
ลูกลูก ลูกนอก ลูกนอกลูก
เดี๋ยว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 พี่อันนั้นมันมะพร้าวหรือขนุนพี่
ก็ เอ่อ มะ มะ มะพร้าวก็ได้ครับ <chuckles>
อ่าโอเคใหญ่หน่อย
อา ใหญ่หน่อย
ก็คัดออกไปส่วนหนึ่งอันนั้นราคาดีไหม
อา ๆ ก็ก็ก็ เราจะขาย หนึ่ง กับ สอง สาม เนี่ย เราจะขายแบบเดียวไป ไป
ราคาเดียวกันอ่าหนึ่งหนึ่งสองสามราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน ใช่
แล้วก็สี่ห้า
สี่ห้า นี่ก็จะเก็บไว้เป็นมะพร้าวที่ใช้ทำน้ำกะทิ
อ๋อ
หรือหรือ
ก็
หรือว่าก็เอามา ถ้า ถ้ามันเสียจริง ๆ ก็เราทำมะพร้าวย่าง มะพร้าวแห้ง อะไรพวกเนี้ยนะครับผม
อ๋อไปไปแปรรูปไปอีกรูปแบบหนึ่งอ่าก็แบ่งคัดอย่างนั้นโอเคพอออกมาเป็นเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นมะพร้าวปอกเสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ ใช่
ยังไงอีกส่วนอื่นอย่างเช่นส่วนส่วนของเปลือกมะพร้าวอ่ะ
เปลือก เปลือกมะพร้าวที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย เราจะส่งไปที่โรงงานทำใยมะพร้าว
ครับ โรงงานทำใยทำใยมะพร้าว
ใช่ เพื่อที่จะเอาไป อ่า แพ็ก
ครับ
แล้วก็ส่งที่ ไปที่จีนเพื่อทำที่นอน
ก็ก็คืออ่าก็คือเขาไปไปสู่โรงงานที่แปรรูปไปทำในรูปแบบของผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นแต่ที่เรารู้ๆกันมากที่สุดนะฮะในส่วนของของใยมะพร้าวเนี่ยก็คือที่นอนที่เรานอนอยู่ที่บ้าน
ใช่ ใช่ ใช่ๆ ใช่ๆ ๆ ครับ ใช่ ๆ ส่วน
ทุกหลังอ่ะ
ทุกหลังที่ ที่เป็นใยมะพร้าวก็ใช่ใช่หมดเลยครับ
ใช่ใช่ ไม่ไม่ว่าจะนุ่มขนาดไหนไม่ว่าจะแพงขนาดไหนมันต้องมีส่วนประกอบอยู่ข้างในมะพร้าวในในที่นอนบ้านเรา
ครับๆครับ
อ่าโอเคอ่ะเปลือกกาบมะพร้าวออกมาแล้วมีอะไรอีก
ครับ อ่ามีกะลา
กะลา
กะลาที่ผมเอาไปเผา
กะลาไปทำอะไร
เผาเป็นถ่าน
ทำถ่าน
ทำ ใช่ถ่านกะลาซึ่งซึ่งค่อนข้างจะให้
ครับผม ถ่านกะลา
อ่า ความร้อนสูง
ครับ
ควันน้อย
ควันน้อย
ใช่ๆใช่
ความร้อนสูงควันน้อยก็ดีกับการทำปรุงนะปรุงอาหารใช่ไหม
อา ชใช่ ๆ พวกบาร์บีคิว พวกหมูปุ้งปิ้งย่าง
ครับแล้วราคาราคามะพร้าวเป็นไงพี่ตอนนี้
โอ้ย แย่ครับแย่ครับ
<laughs> พี่อย่าถอนหายใจขนาดนั้นสิ
แย่ แย่มาก
แย่ยังไงอ่ะบอกความแย่ของพี่มาสิ
ๆ เมื่อประมาณ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ลูกหนึ่ง สิบ กว่าบาท
อ่าอ่าผมเห็นอยู่ช่วงนั้นช่วงนั้นคือประมาณว่าถ้าเกิดมะพร้าวร่วงที่ไหนก็ชาวบ้านก็จะเก็บหมดเลย
ครับ สิบ สิบห้าถึงสิบหก บาท
สิบห้าสิบหกบาท
ตอนนี้นะครับเหลือ สองบาทห้าสิบ
ต่อหนึ่งลูกอะนะ
ใช่
เพราะอะไรมันถึงมันถึงราคาตกขนาดนี้ทั้งทั้งที่บ้านเราสมุยเนี่ยก็คือมะพร้าวยังอยู่เท่าเดิมมันก็ไม่ได้โตขึ้นมันก็ไม่ได้ตายลงมากน้อยสักเท่าไหร่
เหเหตุผลก็คือตอนนี้เนี่ยมีการนำข้าวของมะพร้าวจากต่างประเทศ
อ่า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 
เข้ามาใช้
ครับ
และทีนี้เนี่ย อ่า ราคา มันก็
นำเข้ามาสมุยเราหรือว่านำเข้ามาในประเทศไทย
นำเข้ามาในประเทศไทย
อ๋อมันก็คือมีผลกระทบหลักสำหรับชาวบ้านที่ทำอาชีพนี้เลย
ครับผม ใช่ๆ
จากราคาที่ที่เอาพูดง่ายว่าราคาดีอะ
ราคาดีเลยแหละครับ
แทนที่จะอยู่มาแค่กลางๆ อันนี้มันลงแบบต่ำสุดมาเลย
ถูกต้องเลยครับ
อันนี้ในรอบกี่ปีพี่ราคา
ผม ผมว่าตอนนี้เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วแหละที่ไม่ไม่เคยต่ำขนาดนี้
ยี่สิบปี ไม่เคยต่ำขนาดนี้มาเลย
ครับ
ก็ถือว่ากระทบกันตรงๆ
กระทบกันตรง ๆ เลยอะครับ
โอ้อะว่ากันไปอ่ะโอเคมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับมะพร้าวแล้วแน่นอน
ใช่ ๆ
ผมเชื่อว่าคนไทยของเราหรือคนปากใต้เนี่ยหรือว่าเอาทั้งประเทศนะฮะที่ที่เป็นคนดื่มคนกินคนกินของหวานกินของคาวมะพร้าวมีส่วนประกอบอยู่ในอาหารอยู่แล้ว
อือฮึครับ ครับ ใช่
หลักๆมะพร้าวบ้านเราทำอะไรได้บ้าง
แกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
แกงไม่ต้องพูดถึงอ่ะคนใต้ทานอยู่แล้ว
อา ครับผม
ครับ
พวก อ่า ขนม
ขนมขาดไม่ได้ที่กะทิ
ใช่ เช่น พวกกะละแม พวกนี้แหละครับที่เป็น
อ่า
ส อ่า
อันนี้กะละแมนี่ของบ้านเราเลยนะ
ของบ้านเราเลยดั้งเดิมเลย
ของสมุยเลยนะ
บ้าน จริง ๆ คน คน คนสมุยเรียกว่า หยาน่ม หยาน่ม
อ่าอ่าครับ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 
อาหยายาหนม
ผมเป็นคนต่างประเทศพูดไม่ได้หรอกยาหนมผมไม่เข้าใจ
อา <laughs>
<laughs> อ่ะกะละแมหรือว่ายานมมันเนี่ยนะ
อากะละแมเออ ๆ หยาโน่มนั่นแหละเออๆ
หายเล่งยักษ์เล่งลินไม่ไข่จับพืชนี่
เออนั่นแหละ นั่นแหละ ปัดนั้นแหละ <chuckles> เออ
<laughs> อ่ะก็คือเป็นหลักๆก็ทำทำของหวานทำของหวานแล้วก็ที่สำคัญคือกะละแมหรือว่ายาหนมของบ้านเราเลย
ทำของหวานใช่ๆ ใช่
วันนี้ผมว่าไหนๆก็มาโรงมะพร้าวแล้วคุณผู้ชมครับมาดูมะพร้าวมารู้จักมะพร้าวแล้วโรงมะพร้าวของเราเนี่ยอายุเก่าแก่เท่าไหร่ละ
ครับ โรงมะพร้าวนี่ตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีแล้วได้มั้งใช่ที่ที่
ห้าสิบปีที่เริ่มที่เริ่มเริ่มต้นทำขึ้นมาตอนนี้รุ่นที่เท่าไหร่ละ
ที่ที่ทำมานะ
generation ที่เท่าไหร่แล้วพี่โต๊ะ
ผมเป็นรุ่นที่ สอง แล้วครับ
รุ่นที่สองแล้ว
ครับผม
ก็หมดจากพี่โต๊ะก็หมดแล้ว
มะพร้าวก็หมดด้วย <laughs>
<laughs> อ่ะโอเคนะฮะ product มะพร้าวเรามาสรุปกันตรงนี้
อา
ตัวเนื้อมะพร้าวเอาไปทำขนมทำข้าวทำแกงตัวเปลือกมะพร้าวก็ไปทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะมากมายเลย
อะฮะ ทำน้ำมันสกัดเย็นด้วย
เออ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 ใช่ใช่สมุยเรามีมีทำน้ำมันมะพร้าวขายด้วย
ใช่เป็น ใช่ ๆน้ำมัน
ของพี่โต๊ะมีไหม
มีครับมีมีใช่
มีเหมือนกันมีน้ำมันทำน้ำมันสกัดเย็น
น้ำมัน มัน ทำสกัดเย็น
ครับมันมันกระกระเด็น
<laughs> ครับ น้ำมันสกัดเย็น
<laughs> ครับ
น้ำมันนวด
น้ำมันนวด
ที่ทำ ทำจากน้ำมันมะพร้าว
อ่าฮะ
มีสบู่ที่ทำจากน้ำมันมะพร้าว
ครับน้ำมันมะพร้าวครับ
อา ๆ ครับ ๆ <laughs> ๆ
อ่ะ
อา
มาพูดถึงหลายเรื่องนะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็แน่นอนวันนี้มาโรงมะพร้าวแล้วนะครับวัตถุดิบของเรามีอยู่แล้วนี่คือมะพร้าวมันมะพร้าววันนี้หนึ่งอย่างที่ผมอยากนำเสนอผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงยังไม่เคยเห็นนะคนที่เคยเห็นแล้วเงียบๆไว้ก่อนเราไปดูวิธีการตำกะละแมกันด้วยดีกว่าการกวนกะละแม
อา อา ๆ อาๆ ครับ ได้ๆๆ อะฮะ
เพราะวัตถุดิบมีมะพร้าวแล้วก็ไปดูกะละแมกันป่ะเดี๋ยวสักครู่เดียวเราไปดูในโรงมะพร้าวแล้วก็ไปทำกะละแมครับคุณผู้ชมครับวันนี้สนุกแน่โย
ได้
อ่าคุณผู้ชมฮะอันนี้เรามาถึง product ที่มาจากมะพร้าวเหมือนที่โต๊ะพูดสักครู่อันนี้คืออะไรพี่โต๊ะ
ใช่ สบู่
อันนี้คือสบู่ที่ทำจากมะพร้าว
ที่ที่ น้ำมันมะพร้าว
ทำจากน้ำมันมะพร้าวส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง
ใช่ ก็มีน้ำมันมะพร้าวเป็นเป็นเป็นหลักนะครับผมแล้วก็มีด่าง
น้ำมันมะพร้าว ครับ ด่างก็คือมา
ด่างน้ำด่างน้ำด่างเพราะว่าเพื่อจะให้มัน
เป็นก่อตัวเป็นตัวเป็นก้อนขึ้นมาครับ
เป็นก็ ใช่ใช่แล้วก็มีอ่าผงขมิ้น
ผงขมิ้น
หรือบางครั้งก็เอาผงจากเปลือกมังคุด
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าจะมีอะไรในใน
พวกสมุนไพรต่างๆที่เราผสมได้แต่มันดีว่างั้นเถอะเรื่องเรื่องเรื่องสารเคมีมันน้อย
สมุนไพรที่เรามีใช่ มันดีครับผม สารเคมีน้อย
ใช่ไหมเหมาะสำหรับการการใช้ของเราใครที่รักสุขภาพหน่อยเกี่ยวกับผิวพรรณผมว่านี่โอเคเลยนะแล้วปกติเราทำขายก้อนละเท่าไหร่แบบนี้
ครับใช่ ใช่ ใช่ใช่ จริงๆตอนนี้ผมยังไม่ได้มี
ระวังตลาด
ยังวางตลาดผมแค่
ก็คือยังทดลองอยู่
ทดลองทดลองอยู่ใช้ใช้ได้แล้วลอง
แต่ก็ใช้ได้แล้ว กินได้ไหม
ใช้ใช้ครับใช้
<laughs> จะกินอย่างเดียวอ่ะมาดูด้านล่างตรงนี้อ่ะนี่ฝากผมไว้ก่อนโถนี้คือ
<laughs> อ่ะ ครับ ครับผม น้ำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อันนี้คือสกัดมาแล้ว
ใช่เรียกว่า virgin oil นั่นแหละ
Virgin Oil ก็คือพูดง่ายๆเป็นน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์อ่ะ
ครับผม ใช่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 
อ่า Virgin บริสุทธิ์ Oil ก็คือน้ำมัน
ใช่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 
นะ กว่าจะมาถึงขนาดนี้นี่ผมว่าผ่านกรรมวิธีเยอะแยะมากมายนะเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องกรรมวิธีนะเพราะมันมันยาวเอาเป็นว่าเนี่ยสกัดเย็นมาเป็นแบบนี้
ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
โถนี้คือ
อ่าตัวนี้เนี่ยก็คือน้ำมันมะพร้าวที่เราผ่านการใส่สมุนไพรลงไปเพื่อที่
ผสมผสานแล้ว
ใช่
อือหือ
ครับ
หอมมากคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับทำอะไรพี่แบบนี้
เอ่อนวดแก้เมื่อยแก้ปวดแก้ปวดข้อปวดเอวปวดอะไรประมาณประมาณนี้ครับ
นวด อ่าอันนี้ไว้นวดอย่างเดียวแล้วส่วนสกัดเย็นนี่ทำอะไรได้บ้างถ้าเป็นสกัดเย็น
สสกัดเย็นเนี่ยทำให้ผิวสวย
ทาผิวได้
ทาผิวสวยได้
ได้
แล้วก็ผู้หญิงบางคนก็เอาไปลบเครื่องสำอางหรือล้างเรื่องใช่ใช่
ก็คือล้างหน้า กินได้ไหม
กินได้ใครได้กินได้
สำหรับบางคนที่สุขภาพก็บอกมันเป็นดีท็อกด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นดีท็อกด้วยใช่กินได้
นี่คือสกัดเย็นกินได้นะครับกินได้ทาได้แต่แบบไอตัวนี้ก็คือนวดอย่างเดียว
ครับ ทาได้ อันนี้ นวดอย่างเดียวครับผม
อันนี้คือ
คือสมุนไพรที่เราพูดถึงเมื่อกี้ว่าเราจะเอา
กว่าจะมาเป็นแบบนี้
ใช่เราก็เอาไปทอดเอาไปให้ให้
ไปคั่วไปผัดไปอะไรก็แล้วแต่แล้วเสร็จแล้วใส่กินกับข้าวสวยร้อนๆ
อ่าอ่าอ่าใช่ แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> เอาไว้ทำลูกประคบสำหรับอ่า
อ่าอ่าโอเคคุณผู้ชมฮะข้างในที่เห็นนะครับที่ผมเห็นชัดเจนผมจับได้ไหมเพื่อน
ได้ได้
มีขมิ้นแน่นอนนี่ขมิ้น
จริงๆผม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 ไม่ได้พูดเล่นทุกชิ้นส่วนกินได้
ไพล ขมิ้น ครับ จริงเหรอ
จึง
อ๋อบ้านนี้ไม่ธรรมดา
ลองกินเข้าไปแล้วถ้ามีปัญหาบอกผม
ก็พี่จะพาส่งโรงพยาบาล
ใช่ วัดวัดอยู่ใกล้ๆ
<laughs> ว่าโอ้ย
<laughs>
เฮ้ยกินแล้วมันมีความรู้สึกร้อนๆเหมือนกับ
ก็สมุนไพรไง
มันไม้มิ้นเป็นเป็นมิ้นเลยนะ
ก็ก็ก็เนี่ยทุกอย่างมันเป็นเป็น
พี่แล้วตกลงนี่พี่ทำให้กินหรือพี่ทำให้นวดเนี่ย
ใช้นวดนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่รู้ พี่ มันมันก็มีความรู้สึกเป็นเป็นสมุนไพรนะกินเข้าไปมันแบบ
ใช่ใช่ ทุกทุกอย่างในนี้มันก็เป็นขมิ้นชันไง
มันร้อนเลยอ่ะอืม
ขมิ้นชันพวกการพลูพวกเนี้ย
แต่จริงๆพวกนี้ก็คือเป็นส่วนผสมเราก็ผสมผสมในอาหารผสมในพวกขนมของหวานอยู่แล้ว
ที่เรา อาหารใช่ อืม ใช่เพียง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 แต่ว่าเราแค่ไม่ที่ที่เราในอาหารมันเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมอืมอืม
อ่ะอ่ะโอเค อ่ะฮะ พี่ตอนนี้อาการผมเริ่มออกแล้ว
อืมวัดอยู่ใกล้ๆไป ไปเลย
เอามาใส่นี้แล้วก็ไอ้คั้นมาเป็นน้ำเพื่อที่เป็นนวด
อ่ะอืมทอดทอดออกไปเป็นน้ำนั่นเป็นนวด
เอาไปนวด หอมมากคุณผู้ชมครับอ่ะโอเคไปเราไปดูกันต่อไปดูกันต่อ
โอเคครับ อ่า
อ่ะไปต่อไปเราไปดูขนมกันดีกว่าไปทำกะละแมครับคุณผู้ชมครับไปไปไป
ได้ได้เลยครับครับ
ขอขอบพระคุณทีมงานชิมไปไม่บ่นทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ